สวัสดีครับ
ครับอาจารย์รณชัยครับเดี๋ยวผมถามอาจารย์รณชัยนิดหนึ่งก่อนนะครับกับสถานการณ์ของโลกปัจจุบันนี้เนี่ย ดาวโจนส์ไปต่อตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะสดใส มันกำลังบ่งบอกอะไรครับอาจารย์ครับตอนนี้เนี่ย
ก็จากบริบทนะฮะตอนนี้ก็คือชี้ไปชัดเจนแน่นอนว่าเรามี upside momentum ทิศทางขึ้นเกือบทุกตลาดนะครับ นะฮะเนื่องจากอย่างที่ทราบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องของการลดดอกเบี้ยจากตัวเลข CPI ที่ต่ำกว่าคาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี earning ประมาณช่วงสัปดาห์นี้ผมคิดว่าถ้าเป็นไปตามคาดนะครับถ้าเกิดเป็น สามารถ outperform มากกว่า expectation หรือว่ามีการ growth ของหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อแต่นี้ก็มีข่าวดีอีกอันหนึ่งก็คืออีก2อย่างก็คือเรื่องของการเจรจาระหว่างอเมริกากับจีนซึ่งท่าทางออกจะออกมาเป็นไปทางที่ดีนะแล้วก็ตอนเช้ารู้สึกว่าจะมีเรื่องของ industrial output ของจีนก็ออกมาขยายตัว นะเขาส่งผลตลาดทั้งหมดเลยทั่วโลกแต่นี้ถามว่าเงินของโลกนี่จะหมุนไปทางไหนผมคิดว่าทุกอย่างตอนนี้มันเป็นที่ทาง upside ขึ้นอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าบางอย่างที่แพงไป valuation ที่แพงไปยกตัวอย่างสมมติเราคิดว่าทองเนี่ยขึ้นมารอก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีการเทขายทำกำไรโยนกลับมาในตลาดที่เป็น equity นะครับตลาด equity ของทางอเมริกานะฮะจาก ผลลัพธ์จากการลดดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าลง ก็อาจจะมีการ rotate เงินกลับมาตลาด emerging market นะครับผมคิดว่า agenda ของตรงนี้น่าจะอยู่ตรงนี้อย่างน้อย3เดือนถึง6เดือนจากตรงนี้ถ้าเกิดบริบทยังคงอยู่ตรงนี้แต่นี้เรากลับมาดูเรื่องของบทสรุปตรงของ การที่1ผมบอกถ้า rate cut เนี่ยประมาณ 0.25 ก็คงน่าจะเป็นไปตามคาดนะจาก consensus ทั้งหมดนะครับจากตัวบริบท ที่ออกมาก่อนหน้านั้นนะฮะแต่นี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยพูดถึงดาวโจนส์ว่าเราติดอยู่ตัวหนึ่งเลยเพราะว่า S&P ไม่ว่าจะเป็น NASDAQ นะครับ หรือจะเป็นตัวทองที่เคยขึ้นไปก่อนหน้านั้นแล้วตอนนี้ทะลุกลับลงมาเนี่ยเราคงจะมาพูดกันรายละเอียดเรื่องของทองอีกทีตอนนี้ 47400 ที่เราเคยให้ไว้เมื่อประมาณ 3-4 เดือนก่อนเนี่ยผมคิดว่า ดาวโจนส์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วปิดเนี่ยยังไม่ถึงประมาณ 47326 อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราดูที่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตอนนี้มันกระโดดขึ้นไป 476 แล้ว ก็แสดงว่าแนวต้านทั้งหมดในตลาด Equity เนี่ยทุกอย่างมันเคลียร์หมด นะครับถ้าโมเมนตัมยังคงอยู่เป็นตามบริบทที่เราพูดถึงก่อนหน้านั้นนะฮะก็คิดว่าเราจะส่งโมเมนตัมใน target เป้าหมายต่อไปนะครับในระหว่างทางถ้ามีการผิดคาดผิดหวังนะจากบริบทที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราให้ดูตัวเลขตัว medium term ที่ 2 ว่ามันจะเกิด trigger zone มีการเปลี่ยนแปลงผมคิดว่าโอกาสตอนนี้น่าจะเป็นไปได้น้อยเราตัวเลขที่บอก 45073 หรือ 6,600 ของ S&P หรือ 22091 หรือว่า ทองที่ 4,000 นะ4,000เนี่ยเดี๋ยวเราพูดอีกทีว่าเรามีกราฟทองที่เป็นค่อนข้างรายละเอียดตอนนี้ long term ต่อไป 3 เดือนถึง 6 เดือนจากตรงนี้ผมคิดว่าเราคงมีโมเมนตัมที่จะวิ่งเข้าไปสู่แนวต้านที่บอกที่จุดตัวชี้ไว้ก็คือ 50530 ถ้าวันนี้สามารถเคลียร์จบ week นี้แล้ว earning ออกมาดีด้วยนะครับในตลาดใน Big Tech เนี่ย คิดว่าน่าจะส่งโมเมนตัมต่อ S&P แน่นอนกระโดดข้ามขึ้นมาละตัวแนวต้านมันตัวเนี้ยที่แนวต้านที่ผมบอกใน long term อันที่3เนี่ยเป็นแนวต้านระดับเป็น quarterly กับ yearly ซึ่งจะเป็นแนวต้านที่เป็นนัยสำคัญต่อไป แนวต้านเล็กๆนะแน่นอน พอไปชนปุ๊บจะมีการเทขายทำกำไรเป็นช่วงๆ ซึ่งบางคนก็กลับไปดูกราฟระดับ time frame เล็กๆ แต่เราพูดถึงมี long term ก็คงดูภาพใหญ่ๆ เราคงมีโมเมนตัมส่งนั้น ซึ่งเราเคยพูดแล้วว่าจากตรงนี้ขึ้นไปน่าจะประมาณ 10%นะครับจากโซนตรงนี้ก็คือแสดงว่า upside ของโมเมนตัมของบริบทตรงนี้ทั้งหมดนะอาจจะส่งผลให้สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเปรียบเทียบกับ risk free rate อาจจะขึ้นได้ประมาณ 10%จากผลลัพธ์การลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง คงต้องจับตาดูตรงนี้ แล้วที่เราไปดูกราฟที่ 2 ครับ bond yield นะ ที่เป็น ETF ของ bond yield นะฮะ เป็นครั้งแรกที่สังเกตไหมครับว่าไอตัวเส้นที่เป็นสีแดงๆตัดเหมือนเป็น MA ก็คือ MACD predictor แล้วก็เป็นหัวสีเขียวเนี่ย เป็นครั้งแรกในระดับ quarter เป็นกราฟ quarter ที่มีการตัดหลังจากเมื่อประมาณเกือบเป็นปีๆที่ผ่านมาแล้ว การเบรกแน่นอน เราคงสังเกตว่ากราฟของตรงนี้break trend channel ที่เป็น long ที่เป็น downtrend ขึ้นมา แสดงว่าในอนาคตต่อไปแล้วเราคงอยู่ในภาวะที่เป็นอะไรครับ bond yield และทิศทางที่ลักษณะเป็นสูง นะครับกว่าในช่วงที่ผ่านมาในช่วง period ประมาณ 10 ปี หรือว่าหลายปีที่ผ่านมา แต่จะมีการ retest มาถ้าผลกราฟทางเทคนิคคือเป็นการเบรกขึ้นมาแล้วแหละ เราคงอยู่ในภาวะนี้ หมายความว่าเราอยู่ในภาวะที่ inflation ระดับสูง คงไม่กลับไปที่ประมาณ 2 อาจจะอยู่ประมาณ 3 บวกลบอะไรตรงนี้นะฮะคงเป็นระยะเวลานาน แล้วก็ growth ก็คง slow ก็คืออยู่ในภาวะที่เป็น stagflation แต่ว่าสังเกตว่าการตัดครั้งนี้แหละเรามีเป้าหมายลงมาในทางเทคนิคเนี่ยเป็นไปได้ลงมาที่ 3.24 หรือ 3.4 ก็แสดงว่าอาจจะมีการลดประมาณ 0.7 0.75 basis point ของตรงนี้ก็คือตามจุดที่เป็นแนวรับทางเทคนิคมาประกอบกับบริบท ซึ่งเฟดก็มี agenda จะลดอีกประมาณ 2 ครั้ง ก็น้อยประมาณ 0.5 แล้วคงมาที่เป็นแนวรับ แล้วคงก็มาจับตาดูตรงนี้ แต่ว่าถ้ามีการ retest ลึกๆนะครับ หมายความว่าตัวเลข inflation มันเริ่ม ส่งผลจาก tariff เนี่ยแค่ครั้งเดียว แล้ว inflation เริ่มคงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยเนื่องจากต้องการพยุงเรื่อง unemployment rate เนี่ยผมคิดว่าเราจะลงกลับไปที่ 2 ผมคิดว่าเราคงยังมองไม่ถึงตรงนั้น แต่มองที่ว่าอาจจะลดอีก 2 ครั้ง แล้วคงมาที่ 3 จุด บวกลบตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับ real risk index ที่ประมาณ 3 ของ inflation ตรงนี้นะครับพอดีกันนะแต่ว่าตอนนี้เราคงคิดว่าแนวโน้มระยะสั้นหรือระยะกลางเนี่ยคงน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงมา ก็แสดงว่าตลาดของ equity สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน่าจะ outperform กลับขึ้นมาในทางโมเมนตัมทิศทางขึ้นจากบริบทของ bond yield ที่จะลดค่าลงเข้าไปสู่เป้าหมายประมาณ 3.24 บวกลบตรงนี้นะครับดอลลาร์ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงตัวเลข 98 สามารถบวกขึ้นไปทะลุแล้วก็มีการ whipsaw ตรงนี้สังเกตผมคิดว่าเราคงไม่มีการ เปลี่ยนแปลงทิศทางของดอลลาร์มากนักผมคิดว่าเราอยู่ในโซนที่ประมาณออกเป็นข้างๆตรงนี้แต่ว่าการสวิงแต่ละครั้งของดอลลาร์สังเกตมีการจุ่มลงมาที่ต่ำกว่า 98.35 อีกรอบแล้วก็มีการดีดขึ้นมาผมคิดว่าเป็นการเทขายทำกำไรเพื่อจะดูท่าทางว่าเฟดที่บอกว่าจะลดเนี่ยจะพูดว่ายังไง 0.25 หลังจากนั้นเป็นยังไงผมคิดว่าเราคงอยู่ในโซนตรงนี้ซึ่งการสวิงตรงนี้จะส่งผลหลายอย่างก็คือ 1 ตลาดทอง จะมี reaction กับตัวเลขของ dollar index ที่เกิดขึ้นนะฮะการอ่อนค่าของทองในตามเทรนด์เกาะตรงนี้ถ้ามันลงไปที่ประมาณ 94ถึง96 อีกรอบหนึ่งก็จะส่งเงินไหลออกมาตลาดที่ emerging market ตัวนี้เราคงต้องจับตามองแต่ว่าจาก 101 กับ 96 94 ตรงนี้ผมคิดว่าเราคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักเพราะว่าอย่างลืมว่าต่อให้ลดดอกเบี้ยอีก 0.25 หรือ 0.5 อีกครั้งหนึ่งใน December เราก็คงคิดว่าอัตราเงินเฟ้อของอัตราพันธบัตรของอเมริกาเปรียบเทียบกับประเทศอื่นก็ยังคงสูงอยู่ดอลลาร์ก็คงยังไม่อ่อนค่ามากนักจากตรงนี้ใน medium term ตรงนี้นะครับ
มาดูที่ทองดีกว่า
ครับ กราฟ4เนี่ยเป็นกราฟที่เราพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรา เคยให้เป้าหมายแล้วว่าหลังจากทะลุประมาณ 4,100 แล้วกันนะมันจะวิ่งขึ้นไป 4516 แล้วเราให้มาดูว่าที่ผมเคยดูให้กราฟดูผมเคยไม่ให้กราฟดูประมาณไม่ให้ดูแบบกราฟ4ชั่วโมงเลยเป็นครั้งแรกที่ผมพูดถึงกราฟ4ชั่วโมงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสังเกตมันมีการตัดปุ๊บแล้วมีการเทขายลงมาแล้วบอกว่าเป็นจังหวะที่กระโดดเข้ามาซื้อถ้าเราคนเล่นใน time frame ระดับที่เป็น daily หรือ weekly เป็นต้นไปสังเกตมีการตัดนี่คือกราฟสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่จะลงมานะฮะสังเกตไหมฮะแล้วก็เรามีตัวเลข 4080 กับ 4120 อันนี้คือเราพูดจบปุ๊บเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่แล้วปรากฏว่าช่วงจันทร์กลางคืนหรือวันอังคารเนี่ยเทขายอย่างรุนแรงเลยจากโซนที่เราพูดถึงตรงนี้เราไปดูกราฟที่ 4.1 จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น นะครับ การเทขายรอบนี้นี่คือกราฟ 4 ชั่วโมงเหมือนกันนะฮะสังเกตว่ามันลงมาเนี่ยสังเกตว่าที่ low มันที่เท่าไหร่ครับ 4080 แล้วก็ rebound ขึ้นมานะฮะแสดงว่าตัวเลข 4080 ที่เราให้นะมันมีนัยสำคัญที่สมควร ถ้าเรามีวิธีการเทรดที่มีเขาเรียก powerful ในการที่จะทำนายก็คือหาจุดแนวรับที่สำคัญเนี่ยจะมองถึงจุดทศนิยมได้ใกล้เคียงกัน มีการ rebound แน่นอนนะฮะตรงนี้ นะฮะวิธีการเทรดก็คือมีการต้องการหาความแม่นยำเราก็หาวิธีการ drop time frame ลงไป แล้วก็คำนวณใช้ DiNapoli Level ในการทำงานสังเกตว่าตรงนี้พอมันหยุดตรงนี้ณคืนวันจันทร์น่าจะเป็นคือประมาณช่วงเช้าวันอังคารแล้วกัน เรามาดูกราฟที่ 4.2 การ play ของตลาดตรงนี้ไป ผมกลับมาที่กราฟ daily แล้วกัน มีการ rebound ขึ้นมาแล้วพยายามจะอยู่ที่เหนือประมาณ 4080 สังเกตไหมครับว่าแต่ละครั้งเนี่ยในอีก 3 แท่งของคืออีก 3 วันจนถึงเมื่อวันประมาณวันศุกร์เนี่ยมันก็คงพยุงอยู่ที่ประมาณ สูงกว่า 4080 มันลงไปถึง 4 4 4 4,400 อ่ะพูดง่ายๆ 4,400 เราไปดูกราฟที่ 1 ผมไม่ให้ตัวเลขว่าอะไรครับ medium term ของ support อย่าให้ต่ำกว่า 4,000 ดู นะฮะสังเกตตัวเลข 4,000 ไหมครับ
อืม
มันลงมาที่ 4,000 กับ 4 แล้วก็ rebound ขึ้นมาพยายามพยุงให้อยู่ประมาณ 4,100 อยู่ตรงนี้ แต่นี้เรามาดูเนี่ยสังเกตว่ารูปแบบตรงนี้เป็นการ สู้กับแนวการขายที่ผ่านมา ซึ่งการขายตรงนั้นแน่นอนว่าทุกคนในตลาดสังเกตว่าทองบ้านเราลงประมาณรู้สึก 4-5,000 บาทเลย สังเกตนะฮะที่วันนั้นแสดงว่าตรงนี้คนติดทองอยู่ตรงนี้เยอะนะฮะแต่นี้การจะสู้ได้หรือไม่ได้ผมคิดว่าเราต้องการบริบทที่จะสนับสนุนยกตัวอย่างว่าเฟดประกาศลดดอกเบี้ยมาจะมีการ rebound ขึ้นมา การ rebound รอบนี้ ให้จับตาดูที่ 4240 อาจจะบวกลบขึ้นไปเลยขึ้นไปหน่อยด้วยจากโมเมนตัมของคนที่เล่นตามเทคนิคการใช้ indicator พอมันมีการตัดขึ้นมามีบริบทบอกตัดขึ้นมาแล้ววิ่งไปซื้อปรากฏว่าติด มันมีคนที่รอขายอยู่ที่ประมาณโซนประมาณ 4240 ตรงนี้ จับตาดูให้ดีว่าถ้าชนแล้วมีการเทขายลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย รูปแบบเทรนตรงนี้เราจะเห็น 4516 อ่ะคงจะเป็นอีกรอบถัดไปเป็นรอบ เป็น medium term หรือ long term ระยะยาว มันจะมีการ retest ลงมาตามจังหวะลูกศรสีแดง คนที่เทรดตรงนี้ถ้าสมมุติไม่ติดนะครับ นะฮะต้องการจะเข้าหรือว่าออกไปก่อนหน้านั้น กลับมาที่ประมาณ 3,500 ถึง 3,700 บวกลบเนี่ย เข้าจังหวะระยะยาวจะเป็นผลที่ดีกว่า แต่ว่าถ้าต้องการจะเทรดตรงนี้การจังหวะเข้าออกที่ผมบอกนะฮะลองอาจจะมาแตะ low เดิมที่ 4,000 อีกรอบแล้ว rebound ไป 4,000 4,100 ตรงนี้ต้องใช้วิธีการเทรดทางเทคนิค คนจะซื้อทองเก็บตรงนี้ ให้ดูตัวเลขข้างล่าง เพราะว่าเขาไม่มีทักษะในเรื่องของการดูกราฟ นะพยายามจะเข้าออกเร็ว แต่ว่าพยายามอย่าไปวิ่งตาม breakout ตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่า ตามหลักการเนี่ยการเทขายตรงนี้มันมีนัยสำคัญว่าทองเริ่มแพงไปละ มีการ rotate เงิน คนจะติดทอง volume ค่อนข้างเยอะมหาศาล ถ้าเป็นกองทุนที่จะเป็น hedge fund เนี่ยถ้าบางกองทุนเนี่ยเล่นตาม indicator หรือว่าเล่นตาม macro ระยะยาวเนี่ยเขาจะลากให้เป็นการ break high ขึ้นไป เพื่อเขาจะขายของ คนที่ไปวิ่งตาม break high รอบนี้ แล้วเกิดโดยเฉพาะยิ่งถ้าไปชนแนวต้านที่ประมาณ 4,500 16 เนี่ย แล้ว ไม่ผ่าน ไม่ผ่านหมายว่าทะลุขึ้นไปแล้วปรากฏว่าปิดกลับไม่ได้ในระดับที่เป็น weekly เป็นต้นไปหรือ monthly เนี่ย อันนี้สำคัญก็คือ เขาออกของ
อืม
นะฮะการออกของไม่ยากก็คือให้ทำให้มีบริบทสร้าง indicator ให้มันเกิดขึ้นมาเป็นโมเมนตัมนะออกข่าวหน่อยนะแล้วก็จะมีการออกสื่อว่าเดี๋ยวทองจะขึ้นไปเท่านู้นเท่านี้นะฮะ อันนี้คอยดูกันตรงนี้จับตาดูตัวเลขได้ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรก็เล่นตามโมเมนตัมแต่ว่าสิ่งที่ผมให้ดูคือให้ระมัดระวังวิธีการเล่นของ
ครับ
professional trader นะครับบิตคอยน์เราก็ยังไม่ทะลุแนวรับที่เราให้ไว้ 10500 10900 นะครับก็มีการ rebound เราพูดว่า โมเมนตัมตรงนี้มีการ test 3ครั้งแล้วไม่ผ่านคงต้องดูว่า Bitcoin ตรงนี้ valuation เนี่ยเปรียบเทียบกับเงิน flow ที่จะไปตลาด equity มากกว่าหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการเทขายกำไรแต่คือ pattern ตรงนี้ออกรูปแบบข้างๆโอกาสแนวเทรนแนวโน้มระยะยาวเนี่ยยังคงขึ้นได้อยู่แหละเพียงแต่ว่าจังหวะที่ดีผมคิดว่า ให้ปลอดภัยกลับมาซื้อที่ 88,000 กับ 92,000 ดีกว่า ต้องการจะซื้อถ้าการจะเทรดตรงนี้ก็คือก็คงเป็น trader คงไม่ได้คงแบบซื้อแบบระยะยาว long term medium หรือ long term ในการ investment เพราะว่าคงไม่ได้ดูกราฟเทคนิคแบบ ใกล้ชิดนะครับคงต้องดู นะฮะ
อ่ะบิตคอยต่อราคาได้ครับดาวโจนส์ครับดาวโจนส์เป็นไง
ดาวโจนส์นะฮะ เราพูดถึงแล้วว่า
ครับ
เค 47400 เนี่ย future บัญชีไปแล้วว่าคืนนี้บวกน่าจะประมาณ 476 กว่าๆคิดว่าการบวกตรงนั้นจาก บริบทที่เราพูดถึง 3 วันที่ผ่านมาผมคิดว่าเราต้องดูว่าบวกไปแล้วส่งโมเมนตัมตัวยืนได้ปิดนะครับโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ถ้าเปิดปิดแล้วสามารถยืนอยู่เสร็จ 47400 เราก็คงมองเป็น positive momentum คงจะขึ้นไปสู่เป้าหมายต่อไปนะครับ นะ
ก็คือ54เนี่ยนะ
ครับอันนี้ระยะยาวเลยนะครับ นะครับ
ครับครับครับ
ครับ
ไปที่ประเทศไทยครับประเทศไทยเช้าวันนี้ก็ถือว่าดีนะ ยังอยู่ได้
ก็
1,330 เลยไหม
ครับอันนี้เนื่องจากกราฟเราทำวันประมาณวันเสาร์นะครับสังเกตว่าผมตัวเลขสีส้มไอ้ตัวลูกศรสีส้มที่เป็น rectangle เนี่ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ผมบอกไว้ว่าที่ชี้ไว้ก็คือมันเป็นรูปแบบ continuation pattern เป็นการทำ multiple test 3 ครั้งสักครั้งทำ breakout แล้วไม่ผ่านแต่ว่ายังคงรักษาระดับ low ได้ที่ใกล้เคียงเดิมทุกครั้งก็แสดงว่าเป็นรูปแบบของ rectangle รูปแบบของ price pattern แบบหนึ่งที่จะเป็น continuation ที่ขึ้นต่อวันนี้เบิกขึ้นมาประมาณ 1345 มันจะมีตัวเลขแนวต้านสำหรับวันนี้ 1348 หลังจากนั้นน่ะมันจะเป็นประมาณ 1399 หรือ 1,400 นี่แหละที่ต่อไปผมคิดว่าด้วยรูปแบบ บริบททั้งหมดของตลาดเราคงอาจจะวิ่งขึ้นไปที่ใกล้ 1450 กับ 1515 นะครับ
ครับ
ก็ประมาณ 10% จากตรงนี้แหละผมคิดว่า คงมองในเชิง positive แล้วก็คนที่ถือก็คง carry ต่อ นะครับจะทำ rotation เปลี่ยนหุ้นอะไรก็คือ take profit ก็ตามแนวรับแนวต้านของหุ้นแต่ละตัวที่บอกนะครับ
ครับอ่ะเพราะว่ามันผ่าน 1,330 มาได้นะครับตอนนี้ 1,336 ครับผมเช็คล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูอย่าให้ต่ำกว่า 1,330 กัน
ย้ำว่า 1330จะปิดต่ำกว่า1330มันจะเป็นการรูปแบบของ false breakout มันต้องปิดยืนให้ได้ยิ่งปิดเต็มแท่งของวันนี้ยิ่งดี
ครับครับอ่ะนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ชัยครับ
นะครับ ครับ